สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเล่นไออะไรเขาเรียกอะไรแบบอะไร
เปิด แบบ Skibidi Toilet
อุ้ยได้ของมา มี ปืนกับปืนลูกซอง เอาเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยรถตำรวจปะ แค่นี้น้องนายยิงก่อนเลยเดี๋ยวมันเก็บไว้ยิงตอนสำคัญ
แหม
นี่ย่อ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 
ยิงไม่โดน
โน
สังคมอย่า
เดี๋ยวต้องหาอะไรซื้อมาตุนไว้ปะ
มา ใช้เงินฟุ่มเฟือยเนาะ
เออวะเก็บเงินไว้ก่อนดีกว่า
ซื้อกระสุนสั่งเถอะเออสั่งกระสุนก่อน
เก๋เก๋เก๋
เชื่อนะ เออมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
นี่นะเอ้า เฮ้ยมึงยกเลิกไม่ได้เปิดสั่งอาหาร
พี่ภูมิ
เปิดสั่งเบอร์เกอร์
เอออร่อยไหมล่ะ
ได้มาหนึ่งดอลลาร์
กระสุนน้ำหมดแล้ว
เอา เฮ้ย หมุนเร็วเกินเอามาเคมาตาภูมิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงให้มันน่าเหลือนะสุดท้ายก่อน ให้นายยิงหมดมันก็ตาย
ของมาส่งอ๋อเฮ้ย ศัตรูวิ่งเร็วขึ้น
โอ้ยกระสุนมีสามนัด
โอ้โหโอ้ยเขาหย่อนลงมาด้วยเขาโดด
วิ่งเร็วกี่โมงวะ
มันก็เร็วเหมือนกันปะ ยิงไม่โดนเหมือนกัน
กระสุนกระสุนกระสุน เออได้กระสุนมาแล้ว
ยิงอยู่เลย ของมาส่งยังสั่งไว้แล้ว จากช้อปปิ้ง
ทำไมของส่งนานจังเลยเดี๋ยวจะไม่เสียค่าส่งข้ามนี่หรอข้ามห้าวัน เราไม่มีเงิน
มาอีกแล้ว โอ้โห
ขอเวลาเติม Robux แค่ห้าวิ
เฮ้ย
ทิ้งระเบิดด้วยว่ะ
มันยิมันป้าระเบิดเหรอ
เออ
มันไม่มันคือเมื่อกี้ อาร์ พี จี นั่นน่ะ
เอาเหรอบนหัวแล้วนะยังไม่ตายเอ้ยกระสุน
นี่เก็บโชว์ ไปสั่งของสั่งของก่อน สั่งกระสุน
ไม่ต้องอย่าเพิ่งสั่งอาหารแล้วก็สั่งอาหารมาด้วยสองชิ้นก็พอ
ตอนนี้ไม่มีตังค์เลยพูดจริงตอนนี้เราไม่มีตังค์เลย
ลืมดู
มีสองดอลลาร์ ไว้สุดแล้วอะ เอาแล้วเอาแล้วเนี่ยมันจะทำตัวไหม
พี่วุ้งอย่าลืมนะ
สั่งกระสุนมาอันเดียว
โอ้ย จะแบ่งกันยังไง
ไม่รู้
ยิงขึ้นมาได้ไงอุ้ย
ตึงเกิน
มือลั่น
เอาไปเลยมีแต่ว่า
มาเดี๋ยวนะช่วยเอง
น้องแนะนำเลยเดี๋ยวเก็บไว้ใช้ตอนจำเป็นจริงๆอาหารมีอันเดียว
แล้วอาหารล่ะ อ้าวฮะแล้วกินอะไร
ไม่รู้อันนี้อยู่ในมือภูมิยังแซ่บเลย
ยิงจำไว้ ยิงจำไว้
แขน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 
มาอยู่บนหลังคาดีกว่าอยู่กับพี่ภูมิซิกมาซิกมาบอยซิกมาบอยซิกมาบอย
เฮ้ยจำตีปกติมาเตรียมปืนไว้ก่อน
ปกตินี่แหละที่ชอบ
เดี๋ยว
เสียงอะไรวะข้างดิน มันล่อนอะไรมาวะน่ะ
โอ้โหไม่โดนลงไปยิงข้างล่างง่ายกว่า ได้กระสุนว่ะเออ ร้อย ทางนู้นอีกสองสามตัว เจ็บเจ็บ โหเยอะเลย มันมีตัวอยู่ขอบแมปด้วย บอสเคลียร์ละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มาไง
โอ้โห ลั่นหมดแม็กหมดแม็กเลย
ตกใจตกใจ ตกใจเฉย
ว่าเราเฝ้าในบ้านดีกว่าไหม แต่ช่วงนี้เริ่มไม่มีอะไรทำเฮ้ยบ้านเก็บตังค์ซื้อคนมาช่วยเรายิงดีปะ
ดีก็ได้
เนี่ยวันละหนึ่งดอลลาร์เนี่ยหาง่ายๆเอง โอ้ยโอ้ยแต่ละตัวโอ้ยแต่ละตัว หน้าบ้านทางนั้น
ยิงช่วยสองตัวแล้ว
อ้าว
นี่ยิงหัวตายไว
ไม่มันมีตัวหนึ่งที่ยิงหัวมันอึดอยู่นะ
เออเรื่องของมันสิ <laughs> พี่ยูมีหัวตายไวฉะนั้นประหยัดกระสุนให้ได้ที่สุด
โอ เค
มันจะเหมือน
เออ เออเจ็บ มามา
โอ้เกือบยิงอยู่
โอ้โห
<laughs> ดาบเจอ
โอ้เหยียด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 
เออไม่ใช่ไม่ใช่ สังคมขอโทษค่ะ
อุ้ยมีมีมือ sniper ด้วย กับมือลูกซองอ่ะมือลูกซองใครเจ๋งกว่ากันฮะ
วิ่งไปเก็บกระสุนแป๊บ
เร็วกว่านะนี่มีปุ่มวิ่ง
เหมือนน้าไม่มีอ่ะ
นี่ไงเก็บละ
เอ้ยพี่ภูมินะหิวข้าวมากเลยตาลายแล้วพี่ภูมิ
เฮ้ย
สั่งกับข้าวให้น่ากินเถอะ
โอเคโอเคโอเค
สั่งข้าวให้หน่อย
เดี๋ยวจะรีบวิ่งไป โอ้โอ้ยมันก็เร็วเหลือเกินเวลา เอาหมดตัวเลยนะสั่งกับข้าวครั้งเนี้ย
เฮ้ยอย่าอย่าพี่ภูมิเอาแค่พอนะกินได้สองอัน เอาเอาเบอร์เกอร์สองอันเบอร์เกอร์สองอัน
<laughs> หิวเกิน
เบอร์ เบอร์เลอร์
มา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 ของมาส่งแล้ว
เย้
ของจาก Lazada
ส่งไวทันใจ เออเลื่อนลง
โฆษณา Lazada ต้องเข้าแล้วหน้ามืดแล้ว
โอ้ย เอ้ย เอ้าทำไมน้ำมึนหัวอยู่วะ
กินอีกกินเข้าไปอีก
โลกเป็นสีชมพู วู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 
เอา <laughs> ลองชมพู
ไม่เป็นไร นายชอบโลกสีชมพู ชอบ
ทำไมอ่ะ โรยเองอะ
เอิ่ม
เสียง
ทำไมนายเป็นโลกสีชมพูวะ
ไม่รู้ เมื่อไหร่ของ
พี่นายน่าผิดแปลกไปปะเนี่ย
ใช่แปลกไปมากเลย
อาจจะมองยากนิดนึง พี่ภูมิเห็นไหม
เอาผิดอะไร
ผิดทวีปหมูเด้ง
เสียงรถเปล่า อ๋อ
ก็ของมาส่ง
เสียงเครื่องบิน อันนี้ของฟรีจากตลาด มาเก็บเลย มาเอานะมาเอานะให้เขาเอ๊ะ มันว่ามันมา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 เอามาเอา
เอาเลย
เอาอาหาร
เอาเหรอ
อาหารมาส่งหน่อยเว้ยของฟรี
ทำไมนายต้องตาเป็นสีชมพูด้วยงง
ไม่รู้
พี่มาน้ำไปสองขวดแล้ว
อ่ะไม่มีน้ำ
อ้าว สองพี่ไม่น่ากินหมดเลยเหรอโอ้ใจดีจังเลย
มีของภูมิด้วยมีเก็บไปสองชิ้น
อืม
มา คราวนี้นายกันโลกหน้ามืด
ไม่เป็นไร
เฮ้ยอีกสามดอลลาร์เราจะได้จ้างคนมาช่วยละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยเฮ้ยโดดสูงโดดสูง
เฮ้ย ว้า
น้องโดดดูดี
วมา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 
มามึงเกิน
คอมมอนคอมมอนโอ้ยิงยากยิง
ปังนี่ไงมึงกล้าบุกอะเอาดิกล้าบุกทั้งกองทัพ นี่ไง แค่ขอว่าภูมิยิงให้โดนก็พอ เก้าศูนย์ ทำอะไรทำอะไร อือหือยิงมันจัดยิงมันจัด เรียบร้อยเฮ้ยตังถึงแล้วตังถึงแล้วไปไปไป
เดี๋ยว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 ข้อพิมพ์ดิบเราเหรอ
ช่างเถอะปล่อยมันไว้ ผลิตเงินช้าเกินมันละดอลลาร์ไม่เอาแล้ว ไหนวะ
แต่ว่าก็ถ้าเราอัปเกรดก็วันละสองดอลลาร์แต่คือว่าตอนโจมตีปกตินี่นะ
โอ้โห ใช่
เพื่อนบินลงมาจากท้องฟ้าเนี่ย
ไอ้เพื่อนเรามาแล้วเราเพื่อนเราทำอะไรอ๋อเพื่อนเราทำอะไร
ทำไม
เฮ้ย
ทำไมอ่ะพี่
เฮ้ยแต่เพื่อนเราหนึ่งสี่นะเว้ย
เฮ้ยโคตรตึงยิงเพื่อเพื่อนเพื่อ save ชีวิตเพื่อน
เอาเผลอยิงเพื่อนกระสุนลั่นไปหาเพื่อนหลายรอบเลย เพื่อนเราเหลือเลือดแค่นี้ ไม่น่าซื้อมาเลย
พี่ภูมิซื้อมาทำอะไรเหรอฮะ
ไม่น่าซื้อมาเลย
ซื้อมาทำอะไรฮะเพื่อนนี่ใกล้ตายเลยดูด้าหน่อย ฮะ ไปซื้อข้าวพิมพ์ดีดดีกว่าเหอะ
เออจริง ผิดเองแหละเอ้ยแต่มีนายหิวกำลังจะตุยแล้วนะ
ไปหาทำ พี่ภูมิอีกแล้วแม่นี่หิวศัตรูเร็วขึ้นให้นางขึ้นหลังคาก่อน
เดี๋ยวซื้อของให้
ซื้อก็ซื้ออาหาร รู้เลยสามบาท
โอเคหมดตัวละ
โอ้
โอ้ยโอ้โหเยอะเกิน เดี๋ยวเวลาหมดแม็กละ
เอ้ยโคตรวิ่งเร็ว อีมันวิ่งไปรุมพี่ภูมิ ไม่ไหวเดินขึ้นมาบน หลังคานะ
ผมไหว เอาแต่เพื่อนเราไปแล้วยี่สิบดอลลาร์แล้ว
หายไปในพริบตา
หายเร็วเกิน
ว้าวปีนปีน ปีนหลังคาได้ด้วยเหรอ ปีนหลังคาได้ด้วย
ยิงคู่ยิงคู่
ศพหมาอะไรเหมือนเองเลยพี่ภูมิ
ว่า
สั่งอาหารหรือยัง
สั่งแล้วรอของมาส่ง โอเค เก็บเงินไปอัพไอ้เครื่องนั้นก่อนดีเถอะว่าปะ
เออ
คราวนี้ไม่มีตังค์ซื้อกระสุนอีกเกม ผมดื่มมันก็ได้ ไม่ได้อะไรเลย
มันบอกเพิ่มหนึ่งไง
ได้เงินผลิตมาละดอลลาร์ ใจ ชาตินี้มันจะรวยไหมเนี่ย ผลิตแบงค์ปลอมก็ผลิตเอาซะน้อยเชียว
คนละสี่ดอลลาร์แต่ถ้าเราอัพสองเราได้แปดเลยนะว่าแปดแปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกเลยนะเว้ย
อ๋อ หอ เฮ้ยของมาส่งป้ามันเนี่ย
ก็ถูกแล้ว เออ แต่เราเพิ่งสั่งอาหารไปเองนะ
โอ้แต่ตอนนี้ตั้งใจหิวตุย
พี่ยมอย่า แล้วนายก็จะหิวตุย
ให้เร็วให้ได้ เฮ้ยนายก็มีอาหารนี่
เอ้ยก็แบ่งกันไง จะกินหมดแล้ว
โอ้
แบ่งกันดูก่อนพี่ยมเดี๋ยวอย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งหยิบ
ผมขอเบอร์เกอร์
ได้งั้นเอาโค้ก
เอ้าผมได้แค่น้ำ เอาไป ผมจะช่วยอะไรได้ไหมเนี่ย
อุ้ยออมงอมอุ้ยแซ่บอ่ะแซ่บอ่ะ
อืม น้ำอร่อย
อุ้ย
ขออนุญาตเอาเงินสามบาทไปสั่งซื้อนะไม่งั้น
พี่ภูมิ
ไม่งั้นตุยแน่ๆ
เออเออเอาเหอะเอาเหอะนั่นมีเบอร์เกอร์ชีสไป
ให้กันได้ไหม
อีกสองอัน โอ้ยพี่ภูมิ จะเต็มมาหลอดละ
เอามีนามีนามีนา
เอะเอะ
ดูนี่ดูนี่มีนามีนา
ฮ่า
เปา
เปลืองกระสุนแหละ
โอ้มาแล้ว เฮ้ยเห็นรถเห็นรถละ หมดแม็ก สายหมดแม็ก
น่าจะคอยช่วยพี่อยู่ด้านบนหลังคาเอา
เรียบร้อย หนึ่งดอลลาร์โอ้โห
พี่เห็นไหมบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งยิง
โอ้จะตุยของมาส่งเถอะพี่ ไม่ไหวแล้ว นาไกลจะมืดแล้ว ไม่มีอะไรมาส่งอีก
วันนี้โจมตีพี่ไปอยู่บนหลังคา
โอเค
เอ้ยกระสุนหมด
เอา
มาละ
นั่นนะกล่องกระสุนอะดรอปอะ
เคเคเค
เอาไปไหนไปไหนไม่ไง โอ้ยจะตุยแล้วหิว
มันให้ของเพื่อนได้ปะวะ
ไม่รู้ ลองกดเอาลากออกจากกระเป๋าดิอู้ไม่ได้ด้วยมันตุยแน่ๆเลย นาใกล้มืดแล้วโอ้เลย
โอ้ยพี่ยงขึ้นไปบนหลังคา
ไหว ไหว ยังอยู่
เออน้ำหมื่นตายนะ เราจะด่าให้เลย
โอเคมันกลับแล้ว
กระสุนจะหมดโอ้ย
โอ้ยจะตุย
ของยังไม่มาส่งอีกเหรอ
หน้ามืดแล้วเออช่วยด้วย
พี่ยม พี่ยมไปอยู่บนหลังคาไปอยู่บนหลังคา
ไม่ช่วย เออเออ แค่หวังว่าไม่ต้องรีบปิดงานนี้แล้วรอของมาส่งอย่างรวดเร็ว
วันสุดท้ายแล้ว
เออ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 
เดี๋ยวจะอยู่นี่
หิวข้าวเออเออเออ
โอ้โอ้
เออเออเออหิวข้าวต้องออกไปซอยแล้วหน้ามืดแล้ว โอ้ยหลอดอาหารเบิร์ดโอ้ไม่นะลาก่อน
ได้พี่อยู่ต่อได้
ไม่เหลือปิมหนึ่งปิมหนึ่ง ปิมหนึ่งปิมหนึ่งเอ้ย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 
เอ๊ะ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 
เอ้ยของของคราวนี้เออ
เออแป๊บนึงเดี๋ยวของจะมาส่งแล้ว ของจะมาส่งแล้วรอก่อนสิอย่าใจร้อน
เออ
ไหนวะ
เห็นว่านี่มันมาดิ
เครื่องบินกำลังมาแล้ว
เออเจ็บเออคือเจ็บ
ใจเย็นพี่ใจเย็น
หน้ามืดแล้ว
นะพี่อุ้มได้แค่สามชิ้น
เหลือเลย โอ้ได้น้ำอีกแล้วโอ้โอ้ได้เบอร์เกอร์ชิ้น
นี่ไงเบอร์เกอร์อีกชิ้นอ่ะพี่มา
โอ้เฮล
พี่ภูมิเบอร์เกอร์อีกอันเบอร์เกอร์อีกอัน
อยู่ไหนอยู่ไหนมึงเก็บไม่ได้มึงเก็บไม่ได้มึงเก็บไม่ได้มาเก็บไปเลย
นี่ เรามีเบอร์เกอร์หลายอันละ
โอ้ยคราวนี้เอออย่างไรก็สั่งของเพิ่มอีกก่อนไม่ไหวแล้ว โอ้ย หน้ามืดเลยมึงขอสั่งเยอะๆสุดเลยนะ
สั่งกระสวน
กระสุน
กล้าสวน
กระสุนไม่จำกัด
น้ำหมดแล้ว
อ้าวแต่หลอดอาหารแดงแล้ว แดงอีกแล้วโอ้ดีนะของที่สั่ง
โอ้ย นี่นะวันนี้ แรนดอม
โอ้สั่งของมาซะเยอะเลยเหลือหนึ่งดอลลาร์
พี่ภูมิ
เผื่อเว้ยมามามาเก็บด้วยกันมาเก็บด้วยกันคนละมันมึงสั่งมากี่ชิ้นวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยมอย่าเพิ่งเก็บนะอย่าอย่าเพิ่งเห็นกับ
โอ้
<laughs> พี่ยมกระสุนล่ะ
เอ้ยจะไม่สำคัญ
พี่ยมกระสุนล่ะพี่ยมพี่ยมดูแฮมเบอร์เกอร์นะ
อืมอืม ยำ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 
สี่อันพี่ยมให้
กระสุนสั่งใหม่ได้
ไปสั่งกระสุนเดี๋ยวนี้
กระสุนขาดอีกหนึ่งดอลลาร์
ไปสั่ง
โอเคโอเค
แล้วให้นาคนเดียว
อ้าวเฮ้ย
กระสุนมันหมดแล้วพี่ไง
สั่งละ
โอเคต้องอย่างนี้สิ
เราของมาส่ง
ทำไมเราเล่น เล่นแบบ
เล่น เอาเล่นเป็นคนแบบตายอดตายอยาก
ไว้พี่ภูมิ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ปกติ ไม่รีบไปบวกดิ
เอาเฮ้ย กระสุนไง
เอ้ยกระสุน
เอาเฮ้ย
อะไร
ข้าดีกว่ากระสุนหมด กระสุนหมดแล้วไปละ มันจะตุยอีกปะเนี่ย เก็บเงินซื้ออัพไอเครื่องอัปเกรดแบงค์ให้ได้ <laughs> ตอนเนี้ย
แอมบี้ใช่อยู่นิ่งๆโดยที่ไม่ซื้อของอะไรเลยได้ไหม
ได้จะพยายามถ้ามันไม่จำเป็น
เอ้ยขอกระสุนขอกระสุน
กระสุนหมดโอ้ไม่
เรายิงเอง เรารวยกระสุนกี่โมง
เอาเฮ้ยกระสุนหมดทั้งสองอันเลยเฮ้ยขอขอขอ
อ้าวเดินไปแล้ว
ยิงโอ้แม่นมากเออได้มาแล้วอันนึง ดีเลย ได้มาสิบสองนัดก็ยังคุ้มอยู่ ต้องใช้ชีวิตกี่วันเนี่ย
ร้อยวัน
โอ้โห
เขาบอกไว้ ปกติปกติชิวชิว
ไหนไหนไหนมาละมาละ
ในจะไหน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 โอ้โหชิงเจ้า
โอ้โห โอ้กระสุนเก็บเลย
กระสุนถ้าเอ้ยขอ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 
เอา
พี่ภูมิไม่ต้องมาทำแกล้งเผลอนะรู้
เหยียบแล้ว
ได้ให้พี่อยู่คนเดียวไปเอาขึ้นไปบน
เอา ขอโทษสังคม กินก่อน ไอ้ของมาส่งปะเนี่ย
เก็บเงินซื้อเครื่องพิมพ์ดีเถอะ
เครื่องพิมพ์ดีด
น่าไม่รู้จะเรียกมันไหม
ไม่มีตังค์เลยอ่ะ
ก็ดูพี่อยู่ดิใช้เงินโคตรสิ้นเปลืองซื้อเบอร์เกอร์มาร้อยอัน
มันก็ปล่อยปล่อยให้เราอยู่รอดได้ปะ เออมันได้น้ำอีกละ
ทำไมเราได้กินแต่น้ำ
ไม่รู้
ดูพี่ยังดูดูดูมองอาหารนา
แต่ดูบ้านเราก่อน
โว้
ไก่
ว แสดงว่ามันใกล้จะเถอะนี่เราต้องซ่อมบ้านด้วยไหม
ไม่รู้อ่ะมาป้อมปืนกี่ robux อะ ไม่ไหวละ
โอ้ยอย่าบัง
เท่าไหร่
สามสิบ
โอ้โห
ใช้ได้ครั้งเดียว
โอ้โหไม่คุ้ม
ต่อแมปปะต่อต่อด่าน
ไม่รู้อะต่อหนึ่งเวฟไม่เอานะเว้ย เอ้ยโดดสูง
โยโย่ what's up bro โยโยโย อ๋อหยิบผิดผมหยิบเบอร์เกอร์
จู เฮลเฮล กระสุนไม่แทบแทบจะไม่เหลือแล้ว โอ้ยโอ้ยหน้าจอสะบัด ของเพียบเลย ร้อย เริ่มเป็นผู้ก่อการร้ายดีปะ <laughs> โอ้บ้านเรากลายเป็น บ้านเรากลายเป็นซากกระสุนเรียบร้อยเฮ้ยซอมบี้มาว่ะ
งั้นเราอยู่บนรถนี่แหละ
เฮ้ย
หิวข้าวเหรอกินข้าวก่อน
ไอ้นี่กินแซบส่วนภูมิ นั่งกินกระสุนอยู่
ว้ายกระสุนขอขอขอนัดหนึ่งขอนัดหนึ่ง
ไม่ให้
เอ้ยพี่ภูมิ
อะไร อะไร แขน อะไรแขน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  มา คืนที่ยี่สิบแปดละ มันต้องอยู่กี่เวฟมันเนี่ย ตังกระแทบไม่มีเลย เอ้ยกระสุนอ่ะลงไปเก็บดิ อึ๊บนี่เลยเด็ดทีละตัวนี่ ถ้าไม่เอาเอาเองนะ สองอันเลยนะ เอาเฮ้ย มาตอนไหนวะ ไม่ช่วยภูมิเลยอะครั้งนี้มีนาทำบ้าง
อืม
ไม่ไหวละ
ก็นางงอนพี่ไงพี่เขาบอกกระสุน
ผมผิดไปเลย
มันล่อนตัวมาจากทางนู้น
เพลงโคตรติดลิขสิทธิ์ ขอ
ขอ
ทางนู้นมีอยู่ทางนู้นมีอยู่
ไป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  ยาวไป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 
เรียบร้อยหัวแตก
ไม่โดน
โอเค เอาตอนไหนโอเคโอ้สามบาท โอ้
เงินไม่มี กระสุนก็หมด
จะทำยังไงล่ะคราวนี้
เอาแบบพี่
หึ
แบบนึง หิวข้าว อีกแล้ว
เฮ้ยของมาส่งของมาส่ง
เย่เย่กับข้าวกับข้าวกับข้าวกับกับข้าวกับข้าวกับข้าวกับ
โอ้ขาด ขาดอีกหกดอลลาร์ถึงจะอัปเกรดฮะ
แนะนำให้ยิมซื้อ
เนี่ยมาอัปเกรดเครื่องพิมพ์เงินดีกว่าวันละสอง
เออ ยิมเราเหลืออีกตั้ง
หลายวันที่ต้องดูแลบ้านหลังนี้ให้กลายเป็น
ดูสิ ยิมดูอาหารนะลนแล้ว
โอ้ยแบ่งหน่อยดิ เนี่ยไม่อยากแยกเหมือนกันน่ะเนี่ย
ไหน
ไม่อยากจะแอค
ไอ้ทอง แม่ก็ได้นะ
เฮ้ยมียี่สิบสองยี่สิบสามแล้ว
อีกสองบาทนี่
เฮ้ยอืมรอละรอละ
เราค่าย ถ้าสมมติมันเป็นแบบ
อืม
เว็บพายุนะ
ไม่พายุหนีไม่ชอบเลย
เราต้องอยู่ถึงหนึ่งร้อยวันนะไปดูแบบไอ เหรียญรางวัลมาใช่ป่ะมีถึงหนึ่งร้อย
โอ้โห
หรือเปล่า
โอ้โหโอ้ยแค่วันที่สามสิบมันก็เยอะขนาดนี้แล้วอ่ะจะว่าไง
เกินไป
เราก็ไม่ใช่พวกสายเติมนะเว้ย
นั่นแหละเดี๋ยวมันจะออกมาเติม
เฮ้ยยี่สิบห้าดอลลาร์โอ้ไปไปอัปเกรดอัปเกรด
ไปไปรีบไปไป
โอเคนั่นจัง อ่ะอัปเกรดละแล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย คือมันจะ
เงินเงินเพิ่มขึ้นเว้ย
ผลิตวันละสองดอลลาร์
คูณสองไป
คูณยี่สิบได้ไหม
เอากำไรไปไง
<laughs> เออมันมันจะได้ทีละ
มันมาแล้ว
ไหนวะไม่เห็นมันเลย ไหนอ๋อนู่น ทำไมเขามีปืนไอ้พวก ปืนไอ้อันนั้นวะ
เป็นโฟปะ
เออปืนกล ของเรานี่แค่ปืนลูกโม่กับลูกซอง
ที่เรา
<laughs> เอากระสุนเปล่า
เอา
ไปหรอหมดแล้วเหรอ ไปดูในบ้านก่อน เอ้ย อืมเกือบ
ได้แปดบาท
รวย
ยิ้ม
<laughs> จ้างเพื่อนมาป่ะ
อย่า ต่อไปใช้ห้าสิบ
โอ้ยโดดสูงอีกแล้ว
อย่างนี้แหละชอบพี่ชอบค่ะ พี่ชอบเฮ้ยอยู่บนต้นไม้ดีกว่าวะ
โอ้โห แต่
ไม่ใช่ตกต้นไม้
ว่าโดดไปยิง
ไปดิ
มันจะมันกว่า เออแต่ทำไมเราโดนกระสุนหลายนัดแล้วเราไม่ตุยวะโคตรถึกเลยนะ
เอาไม่ มันกระโดดไม่ได้มันหิวข้าวเกิน
อ้าวกินดิ
แป๊บนึง ลืมไปว่ามีอาหารเยอะ
แอคจัด
ก็ยังกระโดดไม่ได้อ๋อน่ากดย่อ
คือต้องทำอะไรก็คำอะไรกันดี บ้าง
เอา
คิวภูมิอุ้ยสิบหกดอลลาร์โอ้โคตรเร็วเลย
อ่ะบอกแล้ว
ว่าเราเก็บตังค์ซื้ออึ่งห้าสิบดอลลาร์เราอัปเกรดเครื่องไหม
บ้า อึ้งอ่าง
โอ้โหอึ่งอ่าง
เอาดิ
เอาอีกละ
ซอมบี้บูเรบูเรเรบูรารา
ไม่อีกแล้วมันชอบหย่อน
บุรุษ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 
ช่วงนี้ไม่มารถรถตู้เลย
บูเรเรบูราราบุรุษบุรุษบุรุษ
อ๋อ อ๋อ
โอ้ยยิงไม่โดนเวท นี่แหละใจต้องการ ใส่เยอะ
ไม่แน่กระสุนพุ่มกระสุนพุ่มยิง
อ๋อก็ได้ใครยิงคนนั้นได้กระสุน
อืมโอเค
โอ้พี่โฮมกระสุนน้ำหมดแล้ว
กระสุนมีนาหมดแล้ว
หมด หมดทั้งสองอันเลย
ไม่เป็นไรมีกระสุนอยู่เดี๋ยวพยายามกันไว้ ของมาส่งนี่ โอ้แต่ตอนนี้หิวข้าวมาก
โอ้แต่ตอนนี้ เครื่องพิมพ์ดีดใกล้ตาย
โห
เก็บเงินไว้เผื่อเครื่องพิมพ์ดีดด้วย
เออจริง มาละมาละ กองจากช้อปปิ้ง
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งหยิบนะเปิดก่อนให้เราจัดแจงก่อน มาเอาน้ำกับโคลา
โอเคกินเลย
สักคืนไม่อับชื้น
หลับสนิทตลอดคืน เอาอันนึงเนาะเดี๋ยวสั่งให้
เออ
เออแต่สั่งอันหนึ่งไว้มันยังไม่มาเลย
เออวะ
<laughs>
<laughs> เอ๊ะมันพี่ลืมกดสั่งหรือเปล่า
สั่งแล้ว มันโดนเกลียน
นี่เราได้ยี่สิบห้าบาทแล้วเหลืออีกยี่สิบห้าบาทไม่เป็นไร
โอ้ย เรื่อยๆ
ผมซื้อของหมดก่อนนะ
แต่ตอนเนี้ย ไอ้ของที่เราสั่งอ่ะมันยังไม่มาเลย ไอ้เนี่ยเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
เออนี่ไง เย้ เย้เย้ บดีดีเย้ เย้
<laughs> เราคนละเออเราคนละหนึ่งเนาะ โอเค ครับเราขอ time skip ไปวันที่สี่สิบนะครับ โอเค time skip วันวันที่สี่สิบละนะ
อีกหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
อูนี้ มันพิมพ์เงิน
มันให้มันให้มันเท่าไหร่ สามบาทเหรอ
วันละเก้าบาท
อ๋อใช่เหรอ แบบนั้นก็ดีดี ไหนรอเพื่อเครื่องพิมพ์เงินก่อนดิ
ประมาณสิบสิบสิบวัน แปดกับเก้าเนี่ย เลขโคตรใกล้เคียง
จริงเอ้ยทำไมเพลงมัน มันวันละสามบาทนี่หว่า
เพลง ฮะ
มันให้วันละสามบาท
แล้วที่เราอัปเดตอัปเกรดไปก็คือ
ไม่รู้โคตรไม่คุ้มเลย กระสุนภูมิเอายิงได้
หิวข้าว
ก็กิน มีเป็นตันเลยของมีนานะ
เขาเรียกเบี่ยงเบนความสนใจ ได้เก้าบาท
ก็ได้อยู่แหละ
ก็น่าจะวันละเก้าบาทนะเก้า
ต่อไปอัปเกรดเท่าไหร่ว่าหนึ่งร้อยนาน โคตรแพงเลย
โปรดอย่ายิงฉันกรอบฉันเปราะบางโปรดอย่ายิงฉันเปราะบาง
อืมมีอะไรมาขายไหม เอ้ย เอ เค ร้อยยี่สิบว่ะอยากซื้อว่ะ
โอ้ยดูด้านนอกก่อนไหม
<laughs> ศูนย์บูม
อุ้ยกระสุนกระสุนมาโอ้ย
เดี๋ยวกองนี้ให้หมดเลยกระสุนนะที่มัน drop อ่ะ
พี่มีกระสุนหนึ่งร้อยอันน้องมีกระสุนเท่าไหร่
อืม มันมีกระสุนยี่สิบสองอันอะ
เออทำไมไม่รู้จักแบ่งปันคนอื่นฮะตั้งแต่เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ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 
เอา เอา <laughs> เฮ้ยพายุเข้าบ้านก่อน
อายุ มันจะเป็นพัดไหมเนี่ย
เข้าบ้านเข้าบ้าน อาจจะทำให้มองเห็นยากเฉยๆมั้ง ต้องน่าดูหลังนะเดี๋ยวมาดูหน้า
พี่เห็นข้างนะ
โอ้โห กระสุนพุ่ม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 
หัวร้านอย่าบัง
<laughs> นั่นข้างหลังอ่ะ
เดี๋ยวจะได้หัวร้าน
โอ้ยแต่กำลังจะตุยเพราะหิว
กินดิ
โอเคว่าต้องสั่งของสั่งเบอร์เกอร์นะ
โอ้ยพรุ่งนี้อาหารก็จะมาแล้ว
นะ
พี่หัวเยอะได้ไหม
เอาผิดเดินเนี่ย มามามา นี่ไงนี่ไง ทุกเม็ดทุกเม็ดมาดิมาดิ โอ้โห
เอา นั่นกระสุนสองนัดเอง
โอ้โห ทุกคนครับเราขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวเราจะมาต่อ อี พี สองนะครับ